สวัสดีครับ มาพบกับเกมหมากรุกไทยออนไลน์นะครับผม พบกับคุณ ธนพัฒน์นะครับ อืม คุณธนพัฒน์ขึ้นนี่มาก่อนเลยนะ เบี้ยหน้าขุนแล้วตามด้วยโคนนะครับอ่าเป็นเบี้ยคู่นะ เบี้ยคู่กลางแน่นอนนะทรงนี้ นะครับม้าเทียมเบี้ยคู่กลางนั่นไง ไปเราไปทางนู้น ให้เขาตีนะ ให้เขาทิ่มมาไม่ใช่ให้เขาตีนะครับตึ๊บเข้าไป ปูสี่เบี้ยแล้วเหรอโอ้โหกดหน้าขุนเรา เราก็กดหน้าขุนเขานะครับกินอย่างนี้เอามา ผมกินเลยนะ กลับครับ <coughs> เราจะไม่ทิ่มไล่ม้าเขานะ เราต้องนี่ ทิ่มสกัดเม็ดเข้าไว้ นะครับ สกัดเม็ดไม่เม็ดเขาขึ้นนะ แล้วโคนเราก็ไหลไป เสร็จแล้วเราเราเราต้องหลบก่อนนะ เพราะว่ามัน เอ้าตายอย่างนี้ก็ไม่ดีนะอันตรายนะ เขาจะบุกทางนี้ใช่ไหมครับหนีแล้วกันครับ อืม เราจะเข้าทำก็ยังเข้าทำไม่ได้นะ ให้เขากินไปแล้วกันครับเรากินม้า เขาให้เรากินม้าด้วย เราต่อโคนไป กินครับ อืม บุกคนไวมากนะครับแป๊บเดียว มานี่ครับ เราได้เปิดหน้าขุนสักทีนะ กินครับ ให้เขากินสองไปเลยนะ พูดถึงนะ อ่ะกินก็กิน ไม่รู้ใครจะจนก่อนใครเว้ย อ่ะเรากินเนี่ย ทิ่มไล่ม้าก็ทิ่มนะกินลุกเข้าไป หลบให้ดีนะ หลบแบบนี้ใช่ไหมครับ หลบแบบนี้ อ่ะทิ่มนี้ ลุกเข้าไป ขึ้นไป ลุกเข้าไปครับ อืม เปิดเกมแรกกันไปเลยนะ ไปครับ เขาต้องกิน เอ้ย เอ้า <laughs> จะกินม้าครับ เออ ไม่ได้กินเลยคราวนี้ เสร็จเลยเรา นะ เราจะกินม้าเขาครับ แล้วก็ขึ้นไปกินเบี้ย อ้าว ตายนะคราวนี้เศร้าแล้ว โอ้โห นะครับ อืม อยู่ดีไม่ว่าดีเลยนะครับ อืม เมื่อกี้มันต้องกินม้าแล้วก็ตามไปกินเบี้ย แล้วก็ ไล่ลุกสักทีสองทีนะครับ อย่างนี้เราจะจนได้นะ โอ้โห <laughs> เขาจะแก้ยังไง แก้งั้นเหรอครับ เขาแก้อย่างนั้นผมแก้อย่างนี้ครับ เขาผูกอยู่แล้วล่ะ ลุกเข้าไป กินเข้าไป คือเราก็จะเจ๊งเหมือนกันนะ พูดถึงไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ ไม่นั่นนะ ไม่ใช่ว่าไม่รอดนะ เนี่ยครับ เข้ามาได้แล้วนะ พูดถึง เข้ามาได้แล้วนะ ผมต้องหนีก่อนนะครับ ลุกครับ อ้าว <laughs> เออ เขาจนก่อนนะ โอเคนะครับ มาครับ มาต่ออีกสักหนึ่งเกมนะครับ พบกับคุณอะไรครับเนี่ย น็อตบ่ จะน็อตก็ไม่น็อตใช่ไหมฮะ คุณนบก็แล้วกันนะ ขอโทษถ้าเรียกผิดนะครับ อ๋อ คนนี้แต้มพันเก้า หกสิบสี่นะ ตอนนี้ระดับแต้มพันเก้านี่ไม่ติดหนึ่งในห้าสิบกันนะครับ <laughs> เออ ทิมเบียร์สูงมาแล้วนะ เออ ถ้าทิมมาแบบนี้ผมกินเลยนะครับ แล้วผมก็ ทิมให้กินไปเลย นะ เปิดเป็นการเปิดบ้าน ให้เขากินไปเลยครับ ไม่มีอะไรนะ เขาไม่กินผมกินเลยนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะคิดพลาดไปหน่อยนะ อืม ขึ้นมากันไว้ก่อน ไปครับ ขึ้นไป เหมือนผมแบบไม่พลาดอะไรนะ นี่ครับ ผมเดินตรงนี้ สลับหน่อยแล้วกัน โอ้ ผมพลาดแล้วตรงนี้นะ แต่ไม่เป็นไร ให้เขากินครับ ให้เขากิน ผมก็กิน นะ เกมนี้ผมน่าจะเดินผิดแต้มผิดนะ อ้าวไม่ เขายังพลาดเหมือนกันครับ อืม ลุกเข้าไป เขาขึ้นมาผมลุกอีกทีนะ จริงๆผมต้องไล่ม้าเขาก่อนไง นะครับผมก็ลุกอีกทีอ่ะ เขารู้แล้วใช่ไหม เขารู้แล้วใช่ไหมอ้าวนี่ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวม้าไม่มีตากลับตายหาละ อืม ม้าไม่มีตากลับครับ ม้าไม่มีตากลับพลาดแล้วผมพลาดละตรงนี้โดนเขาเบี้ยคู่ด้วย เอ๊ะทำไมเกมนี้ผมเดินอะไรวะ นะครับ อืมต้องแก้ละ นะต้องแก้แล้วตอนนี้ เออกินเลยครับ เป็นรองเขาเยอะแยะเลยนะ เขาต่อเรือเราหมดนี่เราก็ยังเป็นรองเยอะเลยนะ ผมมันขึ้นนี่ละ มานี่ครับ โหไว้ก่อน มานี่ครับ มานี่ ต้องให้บังคับเขากินนะ กินเลยครับกินเลยนะไม่สนใจนะครับ ต้องกินนะไม่ไม่งั้นไม่ได้นะ ต่อก็กินครับ ต่อก็กินกินให้หมดนะ ต้องหาเสมอก่อนตอนนี้นะครับ หงายครับ นี่ผมต้องเอาเรือกินไปเลยนะ ลุกแล้วก็กินเบี้ยริมตัวนู้นนะ นะครับผมต้องเอาเรือกินไม่งั้นไม่ได้ เขาจะ ไล่ลุกผมตายหาแล้วตอนนี้ <laughs> อ่ะขึ้นไป ลุกแล้วก็หลบมานี่นะ แล้วก็หลบแค่นี้พอนะครับ ไล่ม้าก่อน ลุกครับ เดินไม่ได้นะ ไป กินก็ไม่ได้ กินเขาลุกเราอีกนะ พูดถึงเขาลุกคาดเราด้วยนะ พูดถึงนะ ถอยครับ แหมมองเห็นไวมากตานี้ หลบมาก่อน เดินไม่ได้แล้วนะ ไปกินเบี้ยริม ไม่ให้กินอีกนะ ไปครับ มา ให้กินก็กินครับ กิน ให้ลูกค้าอีกนะครับ อืม ต้องยอมแล้วนะครับเกมนี้